เข้าโปรดิวเซอร์
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้ชูก้าด้วยไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ได้เลยครับ
มาร่วมงาน บรรยากาศคืนเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับวันนี้มาร่วมงานมายาอวอร์ดครับแล้วก็มาลุ้นรางวัลใช่ครับแล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาเยอะเลย วันนี้เราก็ไม่ได้มากันสองคนวันนี้เรามากับเอ่อแก๊งค่ายดูมันดีอีกหลายคนเลยครับ
สมชื่อซีนุนิวห้างแตกแล้ว
เออวันนี้เรามีแฟนคลับของท่านอื่นๆมาด้วยจากค่ายอื่นๆด้วยครับก็ขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะเดี๋ยวแน่นเลยทุกงานเลยเวลาเรามา
ใช่ก็เสียงกรี๊ดกราร์ดเป็นกำลังใจให้เราได้ครับผมแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ support ผลงานเราด้วยฮะผลงานทั้งคู่ด้วย
ครอบครัวของซีนุนิวใหญ่
รอ มันก็มีเพิ่มขึ้น น้อยลงตามกาลเวลาแต่ก็หวังว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม welcome คนใหม่เรื่อยๆครับผม
เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนั้นแบบสิ่งที่ว่าอบอวล
วันคอนเสิร์ตใช่ไหม
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของเรา
อ๋อ ครับใช
เป็นยังไง่บ้าง
รู้สึกเหมือนว่ายกภูเขาจากอกเพราะว่าไม่ได้ซ้อมคอนแล้ว
โอเค
อ่าก็ครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่ผ่านพ้นมาได้ฮะได้ทั้งฝึกร้องฝึกเต้นแล้วก็แฟนๆ support แล้วก็กรี๊ดกร๊าดได้โชว์ชุดสวยๆท่าสวย
ถือว่าอลังการใช่ production คืออลังการมาก หลายๆคนตะลึงมากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ชอบครับชอบมากคือมันไม่ได้เวอร์แค่หน้างานใน live stream ก็เวอร์ด้วย ผมเห็นที่แฟนๆแบบว่ามี cap มาลงอยู่บ้าง เห็นว่า production ใน stream ก็เลิศเหมือนดูหนังอยู่ รู้สึกว่า ชอบชอบมากๆเลยครับแล้วก็ feedback โดยรวมคืออ่านแล้วหายเหนื่อยเลย เหมือนกับว่าช่วงที่เหนื่อยซ้อมมาเป็นเดือนก็หายเหนื่อยไปปลิดทิ้งเลยครับ รู้สึกว่า success มากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่
อ๋อใช่ครับพี่เจนิสมาเฝ้ามาดูวันวันซ้อมครับมาให้กำลังใจเพราะว่าวันจริงพี่เจนิสติดงานมาไม่ได้ ก็เลยแล้วไม่ได้มาแค่มาเฝ้าด้วย เอา food support มาให้ด้วย
จังหวะโหนสลิงเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคนข้างล่างก็แบบว่าโอ้ลุ้นไปด้วยอะไร
ๆผมว่าผมอยาก
เฮีย
ผมอยากขึ้นไปด้วยยังไม่เคยมีโอกาสได้ขึ้นไป
เราอยาก
เราอยู่ข้างล่างไง
อ๋อเฮียเปิดตัวข้างล่างเฮียเลยไม่ได้ขึ้นไปข้างบน
ใช่
คือผมมาครั้งแรกที่ขึ้นไปอ่ะ ขาสั่นสั่นอยู่ครับกลัวแบบเพราะว่าคือข้างบนอ่ะ ปกติก็ไม่เคยขึ้นไปเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าเคยมีศิลปินท่านไหนขึ้นไปบ้างไหม แต่ผมตอนระหว่างที่ขึ้นไปอ่ะมันจะเป็นทางเดินแบบเป็นตะแกรงซึ่ง ตะแกรงคือถ้ามันเป็นตะแกรงที่มองทะลุลงไปแล้วเห็นลงไปข้างล่างเลยแล้วมันสูงมาก คือถ้าเป็นตะแกรงปกติก็ไม่เป็นไรหรอกแต่แต่เดินแล้วมันยวบ มันยวบนิดนึงก็เลยหวาดเสียวนิดหน่อยแต่ว่ามันปลอดภัยครับเพราะว่ามีพี่ๆแบบคอยเดิน save ตลอดเวลา
หนูได้ซ้อมซ้อมก่อนไหมซ้อมขึ้นไปสลิงแต่ก็ไม่ชินไม่ชิน
ก็เป็น ซ้อมก่อน ก็คือเรื่อง มันมีน่ากลัวหลายจุดอ่ะวันแรกก็กลัวตอนเดินไปเข้าจุด standby วันที่สองวัน run through กลัวตอนคือผมมาขึ้นไปปุ๊บต้องปีนข้ามรั้วแล้วห้อยตัวช็อตตรงปีนอ่ะมันน่ากลัวครับเพราะว่า
โอ้จริง
เพราะว่ามันปีนออกไปแล้วมันไม่มีอะไรให้เหยียบ
มีเสื้อคลุมด้วยใช่ไหม
มีมีแค่ ใช่แล้วก็ต้องถือธนูด้วย มันก็น่ากลัวแต่ว่าเราเลือกเองเราสู้ เราเป็นคนเลือกเอง
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เขาชอบเขาชอบ
ไม่เข็ด ไม่เข็ดชอบ ถ้าได้ทำอีกก็อยากทำอีก
ผมอะเคยขึ้นตรงแบบว่า บัตรข้างบนอ่ะแต่ข้างบนสุดยังไม่เคย แต่ถ้าถ้าแบบว่าถ้ายังไม่มีอะไรติดแล้วก็ก้าวข้ามไปอ่ะมันก็ไม่กล้า ต้องมีอะไรแบบ save เราก่อน
นอกจากจะได้ทำอะไรที่หวาดเสียวแล้วเรายังมีการเปลี่ยนแปลง กับสีผม
เปลี่ยนแปลงลุคใช่เพราะว่า ทุกครั้งจะทำสีผมฮะแต่ครั้งนี้ย้อมมาเลยเพราะปกติจะเป็นแว็กซ์แล้วก็สเปรย์สีผมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ลองย้อมคือ อายุประมาณสามสิบกว่าแล้วย้อมสองครั้งในชีวิต
อันนี้น้องขอหรืออยากจะให้เป็นแบบให้มันแบบเข้ากัน
อยากให้แมทกันหรือเปล่า
นะครับ
รูปเนี้ยมันเป็นแบบว่าน้องเราผอมมาไหมหรือว่า
เฮียทำเองครับ
ตอนแรกไม่ได้เป็นสีนี้ตอนแรกเป็นสีขาวเป็นสีไททอยฮะ
บอลบอล
แล้วมันเริ่มหลุด
ใช่มันดูแลยาก
เอ อมันดูแลยาก
ก็คือตั้งใจทำเพื่ออยากจะตอบแฟนแบบอยากให้เห็นลุคอะไรใหม่ๆกับแฟน
สนองนี้ตัวเองฮะอยากย้อมอยากย้อมมานานแล้วฮะ
เปลี่ยนลุคบ้าง
อีกหนึ่ง part ที่เฮียบอกว่าตอนแรกลุ้นเรื่องชุด พอพอได้ใส่จริงแล้วเป็นยังไงบ้างเฮีย
ก็แคบลงมานิดนึงก็เท่าเดิม แต่ก็สู้ชุดอื่นไม่ได้
อ๋อชุดหนูเหรอ
เอกสตาร์วิทยู
เป็นคอนที่ใส่น้อยชิ้นที่สุดที่เคยใส่มาแล้วครับแต่ว่าถูกใจชอบ
ใช่
ถูกแต่ว่าเฮียเขาบอกแล้วว่าไฟเขียวใส่ได้ไม่เป็นไรผ่านสายตาเขาแล้ว
เฮียไม่ห้ามหรอกครับ
ไม่ได้ห้าม
แต่ว่าบนเวทีเขาบอกว่าเขาไม่ชอบนะ
ถ้าถ้าหนูแน่จริง ไม่ชอบแต่หมายถึงว่าก็แล้วแต่ เอาไว้ใส่ขึ้นงานอีเวนต์
อีเวนต์อาจจะยัง
ขัดใจนิดนึงขัดใจนิดนึงต้องยอมใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ขัดใจนิดนึงต้องยอม
ไม่ได้ขัดใจขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าไม่ชินตาดีกว่าเราก็ไม่ค่อยเห็นหนูใส่
ไม่ชินเพราะว่าห้าปีไม่เคยใส่เลยครับ
แต่ คือหนูเลือกชุดเป็นสไตล์แบบเออหมดเลยนะลูก
ก็ เอ่อได้รับการอนุมัติจากหลายฝ่าย
อ่า
เฮียก็อนุมัติพี่ออฟก็อนุมัติ
เดี๋ยวนะแต่พี่อ่ะถามพี่ออฟพี่ออฟบอกว่าช็อกอยู่เหมือนกัน
ก็คือพี่ออฟอนุมัติแบบตอนแรกครับแต่ว่าอาจจะคิดไม่ถึงว่าว้าวมาขั้นนี้เลยเหรอ
เขาอาจจะยังไม่เห็นทุกชุด
อาจจะยังไม่เห็นแต่ว่าพี่ออฟก็ไม่ได้ว่าอะไรครับปล่อยเพราะว่าลูกโตแล้ว
โตแล้ว
ใช
แต่ว่าโด่นแซวเยอะไหมว่าอุ้ยนุ่นนิวโตแล้วลูก
ก็ แฟนคลับก็แซวอยู่ครับบอกว่าผมผมมาบอกทุกคนเองว่ายี่สิบสี่แล้วแม่โตแล้ว
หนูได้รับ feedback กลับมาว่ายังไงประโยคนั้นอะที่หนูบอกว่า
ใช่
โตแล้วแล้วแม่เขาตอบมาว่ายังไง
แม่ก็บอกเออนี่แหละ
โดนใจชอบใจชอบใจ
ใช่ ชอบใจเขาชอบใจ
จริงเหรอ
เขาชอบให้ลูกโต
จริงเหรองั้นหนูอ่านคอมเมนต์ตรงไหนลูก
อ๋อพูดในคอนเลยครับ
เขาถือไม้เรียวกันทั้งนั้นหรือเปล่าเขาถือไม้เรียวกันทุกคน
หนูอ่านคอมเมนต์ตรงไหนลูก
แม่ผมมาพูดในคอนว่ายี่สิบสี่แล้วแม่โตแล้วปีหน้าก็ปีหน้าก็ยี่สิบห้าจะเป็นจเพศแล้วเขาก็บอกว่าเออ
เออ
นั่นแหละ
อ๋อเราก็เลยคิดว่าบังคับ
แล้วก็กรี๊ด เขาชอบ
เหมือนพันมือชกให้เขาต้องชอบอะเรา
ใช่ชอบไหมไม่รู้แต่ว่าทำไปแล้วครับ
เออ
ก็ต้องชอบแล้วแหละ
ชอบชอบ
อีกอย่างหนึ่งบนเวทีมีซีนซึ้งอยู่
อ๋อก็ตอน
moment ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ตอนท้ายคอนตอนท้ายคอนที่แบบว่าขอบคุณขอบคุณกันแล้วก็
ตอนไหนฮะ
มันรู้สึกว่าผมก็พูดวันนั้นว่ามันห้าปีแล้วเนาะที่หนูผมกับเฮียเดินทางด้วยกันมาก็
เออ
ห้าปีมันก็ไม่ใช่แป๊บเดียวอ่ะมองไปก็นานมากๆเหมือนกันนะแล้วก็แบบเหมือนเราผ่านอะไรมากันเยอะผ่าน
ใช่ใช่
งานทั้งคอนเดี่ยวคอนคู่งานอย่างอื่นด้วยซึ่ง แต่ละงานมันก็ไม่ได้ง่ายเลยครับเหมือนเราอะสู้กันมาด้วยกันเยอะมันก็เลยแบบ รู้สึกภูมิใจดีใจที่แบบ มาด้วยกันจนถึงวันนี้และยังแบบยังอยู่ด้วยกัน
มาด้วยกันแล้วต้องไปกันยาวๆอยู่ด้วยกันยาวๆ
ใช
ผมผ่มก็เลยโดนขอหอมแก้มไหมฮะ
ตอนตอนนั้นพอเขาพูดแบบนี้ ด้วยเป็นไง
นะครับ
ได้ยินเขาน้องพูดแบบนี้รู้สึก
ตอนเออตอนที่น้องพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยความ
ก็ flashback ไปตอนที่ผมขอเขาหอมแก้ม แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรก็หอมหอมปกติอยู่แล้ว เหลือจะหอมตอนนี้
ไม่ได้
เธอจะมา service ตรงนี้เหรอ
เกรงใจแม่ด้วย เกรงใจแม่ฉันที่อยู่ด้วย เออ
ขอจะถามน้องนิวหน่อย
อ่า
มีโอกาสได้ไปทำเพลงกับที่เกาหลีหลายคนรู้มัน อินเตอร์มากเลยมันได้ยังไงลูก
ใช่ก็เออ เป็น ก็ได้รับโอกาสดีๆครับให้ได้ไปทำได้พี่โปรดิวเซอร์เอ่อ ชื่อดังของเกาหลีมาแต่งเพลงให้ครับพี่แอลแคปิทันนะครับก็เป็นเกียรติมากดีใจมากที่ครั้งหนึ่งอย่างน้อยเราก็เคยได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ชื่อดังของเกาหลีแล้วก็ mood เพลงที่แต่งออกมาคือเกาหลีมากรู้สึกว่าเป็นเคป๊อปที่แท้
ดีมาก
true
หลายคนงง
รู้สึกว่าชอบมากเลย
หลายคนอึ้งว่าไม่เคยมีคนได้ยินช่องเสียงนี้ในการร้องของนุนิว
มีฮะทุกคน ช่วงแรกๆที่หนูร้องเพลง หนูใช้ช่องนี้อยู่
ใช่อ่าก็
อะไรอ แล้วมันหายไปนานนะ
หายไปนานแล้วครับอันนี้ก็เหมือนแบบได้แรปด้วยแต่แต่แต่ช่องเสียงแรปแบบนั้นไม่เคยใช้เลยครับเพิ่งเคยใช้กับเพลงนี้นี่แหละ
<laughs>
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆดี
กับกับคุณจังอีจองอ่ะที่เป็นโปรดิวเซอร์คนนี้ค่ะเราไปไปเจอกันได้ยังไงไปไป connect กันได้ยังไงหลายคนแบบไม่ใช่ง่ายๆนะอะไร
อ๋อทางค่ายติดต่อไปแหละครับแล้วก็ฝั่งนู้นเขาก็โอเคกับเรา ใช่เหมือนก็ไม่รู้ว่าคือตอนแรกผมก็คิดนะว่า อุ๊ยเขาจะแต่งให้เราเหรอเราเป็นใครก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเขาก็รับแต่งให้ก็เขาก็น่าจะเห็นอะไรในตัวเราสักอย่างเลย
แต่เหมือนเขาก็ดูชื่นชมนะเพราะเขาลงอะไรให้เราหลายๆอย่าง
ใช่เขาน่ารักมากเขา friendly มากเลยครับพี่เขาแบบ คือหน้าตาพี่เขาอาจจะดูแบบเป็น เท่ๆดูดุดู bad boy แต่ตัวจริงแบบน่ารักมาก
ชมผู้ชายคนอื่นก็น่ารักต่อหน้าเรา
จริงผมเห็นผมเห็นในรูปเขาก็น่ารักนะกอดคอหนูถ่ายรูป
ใช่เขาแบบเขา friendly อ่ะ
นู่นนี่นั่นโพสท่านู่นนี่นั่นอะไรกันนะ
ไม่เป็นไรเราชมเรื่องงาน
อะไรฮะ
ชมเรื่องงาน
ดีแล้วดีแล้ว
อันนี้อันนี้ทำแค่เพลงเดียวหรือว่าจะมีออกมาจากที่ไหนบ้างคะ
ก็ ไม่แน่ใจคือหลังจากนี้เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำอีกแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำอีกเมื่อไหร่
มันก็เลยเป็นอีกก้าวหนึ่งที่มันนำไปสู่ความเป็นอินเตอร์ของอินเตอร์ของเราไหมคะ
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็ไปที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็ครั้งนี้ก็ไปเกาหลีเดี๋ยวจริงๆอยากจะไปอีกอยากไปที่จีนด้วยครับ
อันนี้คือตีตลาดเกาหลีอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไปทุกที่แหละ <laughs> เป็นคนทุกที่เลย
ร้องเพลงทุกภาษาแล้วหนู
ก็ฝากให้แฟนเป็นกำลังใจให้เนาะ
ใช่ครับก็รอดูว่าครั้งหน้าผมจะไปไหน
อ่ะ
อาจจะไปนอกโลกก็ได้
เฮ้ย
ร้องเพลงอะไรนอกโลก
ไปนอกโลกไม่รู้
โอเคค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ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 
อ้าวขอบคุณครับ
ครับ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 
ทางนี้นะนะ
นี่คือใช่ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
หายแล้วครับ ครับ
ครับ